สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะมาสอนวิธีการใส่ฟิลเตอร์ OBS ให้ผิวขาวใสอมชมพูนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นตัวเวอร์ชันที่สอง ตัว LUK เวอร์ชันที่สองที่ดิวได้ทำการออกแบบมานะครับ จะให้ผิวที่มีความสว่างและก็ใสมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะสำหรับตัวคลิปวิดีโอตอนนี้นี่คือยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการใส่ตัว LUK หรือว่าเป็นฟิลเตอร์ OBS ให้ผิวขาวใสกันครับ ก็ก่อนอื่นเลยสำหรับคนที่สนใจตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ จะ inbox เข้ามาก็ได้ หรือจะทักแชทไลน์มาก็ได้นะครับถึงมีบริการสอนใส่ฟิลเตอร์อยู่ ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าแล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์ให้ด้วย ถ้าเอาสติกเกอร์ด้วยจะอยู่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเฉพาะตัวฟิลเตอร์จะแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่ะ สำหรับคนที่โอนชำระเงินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะส่งลิงก์ตัวหนึ่งไปให้ดาวน์โหลดนะครับ จะมีไฟล์ LUK อยู่ในนั้นนะครับ เป็นไฟล์ฟิลเตอร์นะครับ ที่จะใช้กับตัวโปรแกรม OBS ในคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วติดตั้งตัวเอ่อแล้วก็แตก zip ออกมานะครับ เป็นไฟล์ zip เสร็จแล้วก็จะมาทำตามขั้นตอนพวกนี้ต่อได้เลยนะครับ ก็หลังที่โหลดไฟล์มาเสร็จแล้ว ก็มาที่ OBS ของเรานะครับ เข้ามาที่ตัว OBS ของเรานะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่ตัว Video Capture นะครับ Video Capture คลิกขวา เลือก Filter นะครับ ที่ Effect Filter ตรงนี้นะครับ Effect Filter นะครับ น่าจะบัง ตัว Effect Filter นะครับ ที่ Effect Filter ตรงนี้ ให้กดบวก คลิกที่ Apply LUK นะครับ ซึ่ง LUK ในเวอร์ชันนี้เนี่ย จะมีให้รันทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันใช้เปิดใช้พร้อมกันทั้ง สาม ตัว หรือว่าจะใช้ทีละตัวก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้จะแนะนำให้ใช้ทีละ สาม ตัวนะครับ อ่านั่นคือก็ตั้งชื่อว่าเป็น LUK หนึ่งแบบนี้ เสร็จแล้วก็กดโอเค ต่อมาตรง path ครับ แล้วก็กด browse เข้าไป ให้เราไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดตัว LUK มานะครับ อันนี้ของผมจะอยู่ที่ตัวดาวน์โหลด แล้วก็ตัว ตัวนี้นะครับ สิบ LUK สิบ OBS LUK ตรงนี้ เข้าไปข้างใน ในที่นี้เดี๋ยวก็ขอ Copy มาก่อนนะครับ Copy ตัวนี้มา แล้วก็กลับไปใส่ที่ path ของตัว OBS อืม อ่า Copy มาเสร็จก็เข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์นะครับ ตัวแรกที่เราจะใส่กันก็คือตัวนี้ทำผิวขาวอมชมพูนะครับ ก็คลิกเข้าไปนี่ตัวภาพเห็นได้ว่าตัวภาพเนี่ยเริ่มมีอ่ามีความอมชมพูเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดปิดให้ดูนะนี่เป็นแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาใส่ตัวที่สองกันก็ตั้งชื่อเป็นตัวที่สองเหมือนเดิมเลยครับ ตัวที่สองนี้จะเป็นทำให้สีสดขึ้นนะครับอ่าตอนนี้สีสดขึ้นแล้ว แล้วเราก็มาตัวที่สามครับเป็นเปิดให้ผิวขาวนะครับ ตรงนี้อ่าเรียบร้อยที่ทำให้ภาพมันสว่างขึ้นนะครับ โดยที่เราสามารถปรับแต่งตรงนี้ได้อีกนะครับ ในแต่ละตัวฟิลเตอร์ของเรา หรือว่าถ้าเรามองว่ามันชมพูเกินไปเราก็มาลดภาพลดความชมพูตรงนี้เพิ่มได้นะครับ ประมาณนี้ในที่นี้เดี๋ยวก็มีตัว Color Checker นะครับของ Spyder มาให้ดูด้วยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ขายสินค้าที่มีความซีเรียสเรื่องตัวแสงตัวสีนะครับ จะได้รู้ว่าฟิลเตอร์ตัวนี้มันทำให้ภาพสีเปลี่ยนไปประมาณไหนนะครับอ่ะนี่ก็เป็นชาร์ตสีนี้อ่ะตรงนี้แล้วกันตามนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองเปิดปิดตัวฟิลเตอร์กันดูนะครับ อันนี้คือสว่าง อันนี้คือสีสด อันนี้คืออมชมพูอ่ะเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันระหว่างปิดหมดทุกอันอ่ะอันนี้คือเป็นภาพ original เลยนะครับ ก็คือไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เข้าไป ภาพได้เป็นแบบนี้ และภาพนี้คือเป็นแบบใส่ฟิลเตอร์ของเราเข้าไปนะครับ ภาพได้เป็นแบบนี้ ก็เพียงเท่านี้ครับวิธีการใส่ตัว Lux นะครับ ก็คือใส่ฟิลเตอร์ให้ตัวโปรแกรม OBS ให้ภาพของเรามีผิวขาวอมชมพูมากยิ่งขึ้นครับก็สำหรับใครที่สนใจตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อถิวเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ขอบคุณครับ